สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะ เรายังคงอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เหมือนเดิมนะครับในหัวข้อความรู้พื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับครั้งที่แล้วเราก็เรียนรู้ไปบ้างแล้วใช่ไหมครับมาดูซิว่าครั้งนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับทบทวนนิดนึงนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้ในเรื่องของวงจรการพัฒนาโปรแกรมหรือที่เราเรียกย่อๆว่าอะไรลูก SDLC ใช่ไหมครับมีทั้งหมด 6 ขั้นตอน และขั้นตอนการ coding หรือการโปรแกรมอยู่ในขั้นตอนไหนครับอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมนะครับหรือว่าขั้นตอนที่3นะครับ แล้วเวลาเราพัฒนาโปรแกรมไปเนี่ยทำไมเราต้องเขียนคำอธิบายด้วยทราบไหมครับจากขั้นตอนของ SDLC เมื่อกี้มี 6 ขั้นตอนใช่ไหมครับ การอธิบายโปรแกรมอยู่ในขั้นตอนไหนครับหรือมีประโยชน์ในการทำงานขั้นตอนใดครับ เก่งมากครับก็คือขั้นตอนที่ 5 นะครับเพราะขั้นตอนนี้เราต้องทำอะไรลูกหลังจากที่เราพัฒนาโปรแกรมเสร็จแล้วทดสอบเรียบร้อยเมื่อผู้ใช้นำไปใช้งานนะครับ1ก็คือเราจะต้องจัดทำคู่มือสำหรับผู้ใช้ใช่ไหมครับแล้ว2ก็คือจัดทำคู่มือสำหรับใครครับสำหรับผู้พัฒนาโปรแกรมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้พัฒนาโปรแกรมนั้นถูกปรับเปลี่ยนนะครับมีคนอื่นมาพัฒนาแทนเรานะครับเขาจะต้องสามารถทำงานได้ทดแทนได้ในทันทีนะครับเพราะนั้นขั้นตอนนี้ก็สำคัญทีเดียวเพราะนั้นถ้าเราฝึกนะครับในการเขียนคำอธิบายในการทำงานโปรแกรมนะครับอย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานในภายหลังนั่นเองนะครับ แล้ววิธีการเขียนคำอธิบายเนี่ยเราคุ้นชินไหมครับว่าเราเขียนแบบไหนครับปกติแล้วเด็กๆเขียนบรรทัดเดียวใช่ไหมครับก็คือเมื่อต้องการอธิบายทำไมลูกเราเขียนเครื่องหมาย sharp ใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์คำอธิบายได้เลย ข้อแตกต่างระหว่างโปรแกรมที่เราเขียนกับคำอธิบายก็คืออะไรลูก ก็คือสิ่งที่เราเขียนโปรแกรมนั้นตัวแปลภาษาจะต้องทำไมครับแปลเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจหรือ Machine Language นั่นเองนะครับแต่ส่วนใดที่เป็นคำอธิบายตรงนั้นทำไมครับต้องทำการแปลภาษาไหมไม่ต้องใช่ไหมครับข้ามไปเลยนะครับเพราะส่วนนั้นเป็นคำอธิบายไม่เกี่ยวกับโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเขียนคำอธิบายที่ยาวๆอะลูกนะอย่างเช่นเราสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับอยากบอกว่าโปรแกรมนี้ทำหน้าที่อะไรใครเป็นคนสร้างแล้วพัฒนาขึ้นมาวันไหนหลายบรรทัดทีเดียวนะต้องทำอย่างไรดี ใช้เป็น double quote ใช่ไหมครับ3คู่นะครับมีทั้งจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเขียนคำอธิบายหลายๆบรรทัดทำไมลูกโอ้สบายมากเลยใช่ไหมครับนะแต่อย่าลืมนะครับเมื่อมีจุดเริ่มต้นแล้วอย่าลืมจุดสิ้นสุดด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วโปรแกรมทำไมครับเวลาแปลภาษาเขาจะคิดว่าทั้งหมดนั้นคือคำอธิบายนะครับระวังให้ดีทีเดียวนะคราวนี้มาดูกันต่อนะลูก เวลาเราเขียนโปรแกรมแล้ว เด็กๆเคยเจอตัวแปรไหมครับเราต้องมีการกำหนดตัวแปรใช่ไหมลูกเราเคยเรียนรู้ก่อนหน้านี้แล้วในภาษา C ใช่ไหมครับในระดับของมัธยมศึกษาปีที่1ใช่ไหมครับเราต้องมีการสร้างตัวแปร แล้วในภาษา Python ต้องมีการสร้างตัวแปรไหมครับแล้วเหมือนหรือต่างจากภาษา C ล่ะ ตัวแปรคืออะไรลูกตัวแปรก็คือสิ่งที่เราจะจองพื้นที่หน่วยความจำใช่ไหมครับไว้จัดเก็บข้อมูลหรือจัดเก็บในส่วนที่เป็นผลลัพธ์นะครับต้องมีการประมวลผลนะครับอย่างเช่นเราต้องการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมพื้นที่สี่เหลี่ยมทำไมลูกต้องมีการป้อนค่าบางอย่างเข้าไปใช่ไหมครับป้อนเสร็จแล้วทำไมครับทำการประมวลผลเสร็จแล้วก็นำไปจัดเก็บในส่วนของผลลัพธ์นะครับส่วนนี้เราต้องมีการทำไมลูกมีการจองหน่วยความจำให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่ข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็นภาษา C เราต้องประกาศตัวแปรก่อนถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเป็น Python ครับลดความยุ่งยากในส่วนนั้นไปแล้วก็คืออยากใช้เมื่อไหร่ทำไมครับประกาศพร้อมกับใช้งานได้เลยนะครับตรงไหนก็ได้ครับในส่วนต่างๆของโปรแกรมของเรานะครับส่วนเวลาตั้งชื่อโปรแกรมจะคล้ายกับภาษา C เลยครับคือต้องทำไมครับควรจะตั้งชื่อเป็นชื่อที่สื่อความหมายถึงแม้ว่าภาษา Python นั้นจะรองรับในการตั้งชื่อตัวแปรเป็นภาษาไทยก็ตามแต่คุณครูแนะนำว่าควรจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะจะได้คุ้นชินนะครับแล้วเวลาปรับเปลี่ยนในการเขียนโปรแกรมภาษาต่างๆทำไมลูกจะได้คุ้นชินนะครับจะได้ไม่ติดกับภาษาไทยนะครับแล้วเวลาตั้งชื่อส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยอะไรครับ ขึ้นต้นด้วย underscore หรือว่าขีดล่างนะครับหรือเป็นตัวอักษรนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัวเลขหรือ underscore ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่มีข้อแม้ว่าชื่อเหล่านั้นควรจะต้องมีความหมายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ชื่อเดียวกันแต่เป็นตัวอักษรตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างโปรแกรมเวลาแปลภาษาจะคิดยังไงครับ คล้ายกับภาษา C นะครับก็คืออะไรครับมองว่าเป็นคนละตัวแปรกันนะครับเพราะนั้นเวลาเด็กๆประกาศตัวแปรแล้วอย่าลืมนะครับเราประกาศแบบใดก็ต้องใช้แบบนั้นนะครับแล้วข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามใช้ซ้ำกับคำสงวนนะครับนะแล้วคำสงวนในภาษา Python มีอะไรบ้างเดี๋ยวเด็กๆลองไปสืบค้นกันดูนะครับแล้วมาดูซิว่าเหมือนกับที่คุณครูหามาหรือไม่นะครับ เป็นไงครับนี่คือคำสงวนในภาษา Python คำสงวนคืออะไรลูกก็คือ คำสั่งต่างๆนะครับที่อยู่ในภาษา Python นะครับอย่างเช่นคำสั่งบ้างนะครับเป็นเงื่อนไขบ้างนะครับพวก if else while นะครับพวกนี้นะครับถือว่าเป็นคำเฉพาะหรือคำสงวนนะครับห้ามมาตั้งชื่อตัวแปรเด็ดขาดทำไมถึงห้ามทราบไหมครับเพราะถ้าเรานำคำเหล่านี้มาตั้งเป็นตัวแปร คิดว่าตัวแปรภาษาจะเข้าใจไหมครับว่าอันนี้เป็นคำสั่งของ Python หรือเป็นตัวแปรที่เราสร้างขึ้นเอง เขาจะงงเลยนะครับ เขาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น เพราะนั้นเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะลูก ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวแปรที่ซ้ำกับคำเหล่านี้จริงๆ ก็ให้เติมคำว่า my ครับ my ไว้ด้านหน้าเลยครับ เพื่อที่จะบอกว่าคำเหล่านี้คือคำที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ จะได้ไม่ตรงกับคำสงวนเหล่านั้นนะครับ แล้วคราวนี้ตัวแปรต่างๆที่เราสร้างขึ้น เอ๊ะ มีกี่ชนิดล่ะ ในภาษา C เราทำไมครับ คุ้นชินกับตัวแปรชนิดต่างๆ ใช่ไหมลูก แล้วใน Python เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวแปรเหล่านี้เวลาเราสร้างทำไมครับ เราต้องใช้ให้ตรงกับประเภทต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ แล้วในภาษา Python บอกว่าไม่ต้องระบุประเภทในตอนสร้าง แล้วเวลาใช้จะใช้อย่างไรนะครับ แล้วจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ไหมว่าแต่ละชนิดทำไมครับ แตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เรามาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะลูก เริ่มแรกนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัวแปรชนิดจำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็มก็คืออะไรครับ 0 1 2 3 รวมทั้งเลขที่ติดลบด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ แล้วในจำนวนเต็มที่เรานำมาใช้มีหลากหลายชนิดไหม ปกติเราก็คุ้นชินตัวเลขที่เป็นอะไรครับ เลขฐาน 10 เอ๊ะ เลขฐาน 10 มีอะไรบ้างครับ มี 0 เลขทุกฐานนะครับ ต้องเริ่มต้นที่ 0 เสมอนะครับ เลขฐาน 10 ก็มีตั้งแต่ 0 จนถึง 10 ไม่ใช่ครับ 0 ถึง 9 นะครับ เด็กๆจำไว้เลยนะครับ เลขฐานใดก็ตามนะครับ จะมีค่าสูงสุดก็คือค่าของฐานนั้นลบด้วย 1 เพราะฉะนั้นเลขฐาน 10 ก็มีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 9 แล้วถ้าเป็นเลขฐาน 2 นะครับ มี 0 กับ 1 โอ้เยี่ยมมากนะครับ แล้วถ้าเป็นเลขฐาน 8 นะครับ ฐาน 8 นี่คืออะไรนะ 0 ถึง 7 เอาละคราวนี้มาเจอโจทย์ยากแล้ว ถ้าเป็นเลขฐาน 16 แล้วลูก ปกติฐาน 10 ก็มี 0 ถึง 9 แล้วเวลา 10 จะทำยังไงดี เพื่อให้ไม่ซ้ำกับเลข 0 ถึง 9 ที่เราใช้ไปแล้ว เขาใช้เป็นอะไรลูก ใช้เป็นตัวอักษรใช่ครับ มีตั้งแต่อะไรครับ A B C D E F เอ๊ะ มี G ไหม ไม่มีนะ เพราะว่า F คือค่าสูงสุดในเลขฐาน 16 นะครับ เราบอกแล้วว่าค่าที่สูงสุดในเลขฐานนั้นก็คือทำไมครับ เอาเลขฐานนั้นลบด้วย 1 เพราะนั้นค่าสูงสุดก็คือ 15 นั่นเองนะครับ เพราะนั้นลองมาดูนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกนะลูก ถ้าเป็นเลขฐาน 2 ก็คือ 0 กับ B B ก็คือ binary นะครับ เลขฐาน 2 เพราะนั้นจากตัวเลขที่กำหนดครับ 0 1 0 1 1 0 มีค่าเท่าไหร่ในเลขฐาน 10 ครับ อ้าว หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ โทรศัพท์มือถือก็ได้นะ หรือจะ search จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะลูก คำตอบคือ เท่าไหร่ครับ เป็น 22 นะครับเริ่มคุ้นเลยนะ ต่อไปเป็น 0O ครับ 0O คิดว่าเป็นเลขฐานอะไรครับ O oct oct คือเลขฐาน 8 นะครับ เพราะนั้นคำตอบคืออะไรครับ 133 ตรงไหมครับถ้าไม่ตรงแสดงว่ากดเครื่องคิดเลขผิดแน่ๆเลยนะครับ เอาเลขต่อไปลูก 0x แปลกๆเนาะ 0x คืออะไรครับ เลขฐาน 16 นะครับ hexadecimal นะครับ เพราะนั้น 92A ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 2,346 นะครับ อันนี้น่าจะตรงกันเนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราคงไม่ได้คิดในใจแล้วนะครับ เราใช้เครื่องมือมาช่วย อ้าว สุดท้ายลูก 501 A ไม่มีอะไรนำหน้าเลย เพราะนั้นน่าจะเป็นเลขฐานอะไรครับ เป็นเลขฐาน 10 นั่นเอง เพราะนั้นจากเลขฐาน 10 แปลงเป็นเลขฐาน 10 ก็ได้ ได้ค่าเดิมลูกนะ ไม่ต้องไปกดเครื่องเลขนะครับ ได้ค่าเดิมเลยนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเรียกใช้นะครับ เราสามารถใช้ ตัวสัญลักษณ์นำหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น 0b 0o 0x แล้วก็อะไรครับ ไม่ต้องมีนะครับ ถ้าเป็นฐาน 10 ไม่มีนะครับนะคราวนี้มาดูกันต่อลูก เมื่อกี้เป็นเลขจำนวนเต็ม คราวนี้เป็นทศนิยมหรือ floating point นะครับ ทศนิยมเวลาเราคำนวณส่วนใหญ่ก็ทำไมครับ ในระดับม.2 เนี่ย การคูณการหารบางครั้งก็จะเป็นอะไรครับ เป็นเศษส่วนหรือเป็นทศนิยมใช่ไหมลูก แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเขียนเป็น 2018 2018 แล้วใช้คำสั่งแสดงผลออกมา ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าจะเป็นทศนิยมไหมครับ หรือเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มเก่งมากลูก แล้วตอนนี้ถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้วครับ ให้กลายเป็นทศนิยมสัก1ตำแหน่ง ใช้คำสั่งเดิมเลยครับคำสั่ง print อันนี้เราคุ้นกันอยู่แล้วนะ คำตอบที่ได้คือก็จะเป็นทศนิยมให้เรานะครับ เพราะว่าในภาษา Python เนี่ยไม่ว่าจะกำหนดตัวแปรเป็นชนิดใดก็ตาม เขาก็จะนำเสนอข้อมูลออกมาตามชนิดของตัวแปรนั้นๆนะครับ คราวนี้ ถ้าเป็น 2018 แล้วมี e 5 e นี่คืออะไรลูก เป็นเลขทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เป็นเลขยกกำลัง a หมายถึงอะไรครับ เป็น 10 ยกกำลัง 5 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเติม0ไปกี่ตัวลูก 5 ตัวนะครับ แล้วถ้าเกิดยกกำลังติดลบล่ะ ดูดีๆครับ 2018 ยกกำลังติดลบ 5 ใช่ไหมก็ต้องถอยหลังใช่ไหมลูก ก็เป็นใส่จุดทศนิยมเป็น 5 ตำแหน่ง ก็ต้องมี 0 แล้วก็มีจุด 0 ข้างหน้าด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลาเรานำไปใช้นะครับ เลขแต่ละประเภทเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเรากำหนดเป็นจำนวนเต็มหรือทศนิยมนะครับ เรามาดูกันต่อนะ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นบูลีหรือตรรกะล่ะ อันนี้น่าจะต้องเป็นเงื่อนไขในการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เวลาเปรียบเทียบนะครับ จะมีแค่ 2 กรณีนะครับ คือ จริงกับเท็จนะครับ หรือว่าเป็น true เป็น false หรือว่าเป็น t เป็น f นะครับ ใช่ไม่ใช่ พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็จะมีแค่ 2 ผลลัพธ์นะครับ ในกรณีที่น้อยที่สุดก็คือมีผลลัพธ์เดียวนะครับ คืออาจจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เวลาประกาศตัวแปร เรารู้จัก Data Type หรือว่าชนิดของข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาประกาศภาษา Python นี่ง่ายมากเลยนะครับ ก็เขียนชื่อตัวแปร แล้วก็จะเป็นครับ เท่ากับข้อมูลที่เราจะกำหนดได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรากำหนดข้อมูลที่เป็นชนิดของ string หรือว่าสายอักขระนะครับ เขียนเป็นอะไรครับ text เท่ากับ Python อยู่ในเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ string นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเขียนเป็นเท่ากับ 23 ล่ะ ไม่มีอะไรนำหน้าด้วย อันนี้ต้องเป็นเลขฐานอะไร ฐาน 10 ใช่แล้วครับ ก็จะมีค่าเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ ถ้าเรากำหนดเป็นเท่ากับ 16.25 อันนี้เป็นตัวเลขเหมือนกันแต่เป็นชนิด ทศนิยมนะครับส่วนสุดท้ายอยู่ในเครื่องหมายคำพูดแต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยอันนี้คืออะไรลูก ก็คือข้อความว่างๆไงครับไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับคราวนี้ลองวิธีการเปรียบเทียบบ้างนะครับเป็นตรรกะนะบอกแล้วตรรกะมีแค่2กรณีนะครับคือจริงกับเท็จแต่เวลาคอมพิวเตอร์ตอบเราเนี่ยเขาจะตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ true กับ false คิดว่า ถ้าเราให้แสดงมาเป็น5น้อยกว่า0อันนี้จริงหรือเท็จครับ เป็นเท็จเพราะนั้นคำตอบเป็น false นะครับใช่ไหมใช่นะครับเยี่ยมมากเลยแล้วถ้า0น้อยกว่า5ล่ะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นจริงนะครับเพราะว่า0น้อยกว่า5จริงๆนะครับมาดูกันต่อนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของสตริงนะครับหรือว่าสายอักขระบ้างนะครับเป็นข้อความยาวๆวิธีการนำเสนอเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อความอยู่ภายในบรรทัดเดียวกันอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าข้อความอยู่หลายๆบรรทัดวิธีการเขียนจะเขียนแบบไหนนะครับแล้วในภาษา Python เนี่ย มีวิธีหรือรูปแบบในการเขียนอย่างไรบ้างนะครับเขามีวิธีการเขียนหลากหลายทีเดียวนะครับลองมาดูในตัวอย่างลูกนะครับ ถ้าเรานำเสนอตัวแปรในลักษณะแบบนี้แล้วให้แสดงก็คือคำสั่ง print ออกมาเนี่ยคิดว่าข้อมูลจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ดูสัญลักษณ์ในบรรทัดที่2มีความแปลกๆหรือแตกต่างอยู่นะครับมีทั้งเครื่องหมายคำพูดที่เป็น double quote แล้วก็มี single quote อยู่ด้วย จะแสดงออกมาเป็นรัฐพลแล้วก็ตามด้วยนามสกุล ใช่หรือเปล่าหรือจะมี single quote ติดมาด้วยคิดว่าเป็นแบบไหนครับ ดูดีๆครับเราใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ครับ ได้ไหมได้คำตอบไหมลูกลองมาเปรียบเทียบกันซิว่าสิ่งที่เราหามากับที่คุณครูเตรียมมานะครับผลลัพธ์ตรงกันไหม เห็นไหม นามสกุลจะมี single quote ติดมาด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับเขาจะมองทั้งหมดนั้นเป็นข้อความนั่นเองนะครับแล้วถ้าเราเขียนหลายๆบรรทัดติดต่อกันล่ะแต่เราอยากให้นำเสนอแบบทำไมครับขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยสังเกตไหมครับในบรรทัดที่4เนี่ยมีข้อความยาวๆอยู่แล้วมีสัญลักษณ์พิเศษก็คือ slash n หมายถึงอะไรนะมาดูผลลัพธ์ดีกว่าครับจะได้เข้าใจตรงกันนั่นก็คือ อะไรครับ หลัง slash n จะถูกให้ บังคับทำไมครับ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ในทันทีนะครับแล้วคราวนี้ดูบรรทัดที่6ครับ มีเครื่องหมาย single quote 3อันติดกันเลยมีเริ่มต้นแล้วก็มีสิ้นสุดนะครับถือว่าเป็นคู่กันนะแต่แสดงผล3บรรทัด อันนี้จะแสดงคล้าย กับสิ่งที่เราเขียนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ ใช่แล้วครับอันนี้เป็นการจัดรูปแบบนะครับคือเราบังคับว่าให้แสดงผลเหมือนกับต้นฉบับทุกประการนะครับอันนี้ก็จะนำเสนอได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูกันนิดนึงนะครับเราเจอคำสั่งนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับคำสั่ง print หรือการนำเสนอข้อมูลนะครับวิธีการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมีแบบเดียวไหมหรือว่ามีหลายรูปแบบให้เราใช้งานนะครับถ้าเรานำเสนอตามบรรทัดที่1ลูกคำสั่ง print แล้วก็1อันนี้เป็นตัวเลขโดดๆเลยเนาะไม่ใช่ตัวแปรแน่นอนใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าจะเป็นยังไงลูก ก็นำเสนอเป็นตัวเลขไงก็คือเป็นเลข1เก่งมากเลยนะครับแล้วถ้าเขียนเป็น12บวก11ล่ะ เขาจะแสดงผลออกมาเป็น12แล้วก็บวก11ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ จะแสดงออกมาเป็นอะไรลูก เป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณเนาะ เพราะอันนี้หมายถึงนำตัวเลขทั้งสองมาทำไมครับ มาทำการประมวลผลก่อนถึงจะนำเสนอออกมา เยี่ยมมากเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเรากำหนดให้ x เท่ากับ 20 แล้วนำเสนอของตัวแปรบ้าง print x คิดว่าเขาจะนำเสนอออกมาเป็นตัว x หรือเป็นค่าของ x x ในที่นี้เป็นตัวแปรนะลูก เป็นค่าของ x ใช่แล้วครับ เป็นอะไรครับ 20 โอ้เก่งมากนะครับ แสดงว่าเราสามารถกำหนดตัวแปรได้ และคราวนี้เราสามารถใช้งานตัวแปรได้ด้วย สุดยอดมากเลยนะครับ แม่เป็นการนำประยุกต์จากภาษา C ขยับขับเคลื่อนมายังภาษา Python นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ แสดงว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยใช่ไหมครับ ในเรื่องของภาษา แตกต่างในเรื่องของไวยากรณ์หรือคำสั่งบางอย่างที่ทำไมครับ อาจจะแปลกเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ลักษณะของการเขียนเหมือนเดิมเลยนะครับเอามาดูกันต่อครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็น print x บวก5บ้าง เป็นตัวแปรบวกกับตัวเลข คิดว่าคำตอบที่ได้จะเป็นยังไงลูก อะไรนะนำค่าใน x ไปบวกกับ 5 ก่อน ใช่เหรอ ไม่ใช่นำเสนอมาเป็น x บวก5เหรอ เขาจะมองเป็นใช่แล้วครับนำค่าของตัวเลขนำมาบวกกันก่อนนะครับ คือประมวลผลเสร็จแล้วถึงนำมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าเป็นข้อความล่ะครับ อันนี้คุ้นๆเหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก็จะแสดงออกมาทำไมลูก เป็นข้อความที่อยู่ในเครื่องหมาย double quote ใช่ไหมลูกนะครับ เยี่ยมทีเดียวนะ คราวนี้มาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการบังคับล่ะ เพราะว่าคำสั่ง print เนี่ยเวลาแสดงผลทีไรนะครับ เขาทำไมลูก เขาขึ้นบรรทัดใหม่อัตโนมัติเลย คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการแสดงผลสิ่งที่เป็นข้อความ แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งข้อความที่อยู่ในบรรทัดเดียวกัน เราจะบังคับหรือกำหนดรูปแบบอย่างไรนะครับ มาดูตัวอย่างในบรรทัดที่ 1 เลยครับ คิดว่าน่าจะออกมาเป็นแบบไหนลูก 1 2 3 จะแสดงออกมาเป็น 1 ขึ้นบรรทัดใหม่ 2 ขึ้นบรรทัดใหม่ 3ไหมคำว่า n ที่ต่อท้ายข้างหลัง น่าจะมีอะไรพิเศษใช่ไหมครับ ลองมาดูกันนะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ 1 2 แล้วทำไมลูก แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับนำเสนอตัวเลข 3 จะเห็นว่าคำสั่ง n ที่ต่อท้าย หมายถึงอะไรลูก หมายถึงการบังคับว่ายังไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็มีรูปแบบนะครับในการนำเสนอด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานำตัวแปรต่างๆนะครับ มาแสดงผลนะครับ อย่างเช่น %c %d โอ้โหมีหลายตัวทีเดียว ต้องมานั่งจำไหม ไม่ต้องนะครับ มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า วิธีการนำเสนอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบังคับรูปแบบว่าสิ่งที่เราเก็บไว้ในตัวแปรนะลูก แล้วทำไมลูก แล้วเอานำออกมานำเสนอนะครับ เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ อย่างเช่น เป็นข้อความนะครับ เป็น string เป็น d นี่คือ decimal นะครับ ก็คือจำนวนเต็ม ส่วน f ในที่นี้ก็คือ floating point หรือว่าทศนิยมนะครับ ด้านหลังเนี่ยตามด้วยเปอร์เซ็นต์แล้วก็วงเล็บตัวแปรได้เลยนะครับ ตัวแปรชนิดอะไรอย่าลืมนะว่าต้องกำหนดให้ตรงชนิดที่เราต้องการนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะลูก ถ้าเรานำเสนอคำสั่ง print first is แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ %d D คือ decimal ใช่ไหมน่าจะเป็นจำนวนเต็มคำตอบก็คืออะไรครับ เป็นเลข 12 นะครับ คราวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น %f ล่ะครับ น่าจะเป็น floating point ใช่ไหมก็คือเป็นทศนิยมนะครับ คราวนี้ถ้าเป็น string ตัว s นี่คือ string นะ ก็คืออะไรครับ เป็นข้อความของตัวแปรตัวนั้นนะครับ ก็คือนำเสนอมาเป็นอะไรครับคำว่า Python นะครับ ไปแทนที่สัญลักษณ์ที่เราบังคับไว้ คราวนี้ C ครับ C ย่อมาจาก character ก็คืออะไรครับ อักษร ก็คือตัวอะไรลูก ตัว A นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าการใช้งานจะเริ่มทำไมครับ เริ่มมีรูปแบบต่างๆทำให้เราใช้งานได้สะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องมีสัญลักษณ์พิเศษบางอย่างมาบังคับก็ตามนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ถ้าเรามีการรับข้อมูลเข้าไปบ้าง เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราประมวลผลใช่ไหมครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนค่านะครับ อย่างเช่นถ้าเราคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมอาจจะมีความยาวฐานหรือส่วนสูงใช่ไหมครับ ที่ไม่เท่ากันใช่ไหมลูก เราสามารถที่จะป้อนค่าใดๆเข้าไปก็ได้นะครับ เราเลยใช้เป็นคำสั่ง input นะคำสั่ง input ก็คือจะให้แสดงเป็นข้อความนะครับ เพราะว่าต้องโต้ตอบเนาะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ ก็มีเคอร์เซอร์มากระพริบปิ๊บปิ๊บผู้ใช้ก็จะงงว่าจะให้เขาทำอะไรต่อนะครับ ต้องมีข้อความบอกเขานิดนึงนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างจะบอกว่า enter your name หมายถึงอะไรลูก ก็คือให้ป้อนชื่อใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำไมครับ เราก็พิมพ์ชื่อลงไปทางคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในตัวแปรที่เราระบุไว้นะครับ ในที่นี้ก็คือตัวแปร name นั่นเองนะครับ คราวนี้มาลองดูนะ ถ้าต้องการให้แสดงข้อความลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รับค่าเข้าไปนะครับ เวลาเขียนเป็นลักษณะของคำสั่งนะครับ เราก็ต้องทำให้ลูก เมื่อแสดงข้อความขึ้นมาใช่ไหมเหมือนคอมพิวเตอร์ถามเราเนาะ บอกว่า enter your name เราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ แล้วทำไมต่อลูก เขาบอกให้ป้อนอายุใช่ไหมเราก็พิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะนำเสนอว่าเราอ่ะชื่ออะไร แล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ก็คือนำรูปแบบของคำสั่ง print ที่เราได้เรียนรู้ก่อนอันนี้มาทำไมลูก ประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับ คราวนี้เป็นยังไงครับ เราได้เรียนรู้ Data Type หรือว่าชนิดของข้อมูลเนี่ยหลากหลายทีเดียว เอ๊ะ แต่มีบางอย่างที่เรายังไม่คุ้นชินใช่ไหมครับจำนวนเต็มทศนิยมเนี่ยเราเรียนรู้ไปแล้ว แต่เชิงซ้อนเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยนะครับ แสดงว่าค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ส่วนตรรกะในเรื่องของจริงเท็จ true false อันนี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ string นะครับ ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับที่มีความพิเศษ ภาษา C เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แต่มาปรากฏในภาษา Python นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันต่อนะลูกว่า รูปแบบหรือชนิดข้อมูลเหล่านี้นำมาใช้อย่างไร แล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับทำไมเขาถึงสร้างขึ้นมา เพราะภาษา Python เนี่ยเกิดที่หลังภาษา C นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้คุณครูมีกิจกรรมนะครับ ให้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติกันแล้วนะ หลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ให้เด็กๆแบ่งกลุ่มนะลูก แล้วทำไมครับ ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันเขียนโปรแกรม รับค่าข้อมูลเข้าไป ข้อมูลที่รับเข้าไปก็คือ ชื่อ นามสกุล อายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับจำได้ไหมต้องใช้คำสั่งอะไรบ้างรับค่าเข้าไปก็คืออะไรลูก input ใช่ไหมครับนำเสนอก็คือ print อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลแต่ละชนิดแต่ละรูปแบบนั้นต้องกำหนดแตกต่างกันด้วยนะครับต้องระวังให้ดีนะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรบ้างนะอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับ หลังจากที่เด็กๆเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาสลับกลุ่มกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนำเสนอนะครับเสร็จแล้วต้องทำไมครับทำการตรวจสอบความถูกต้องนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหลังจากที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรับปรุงให้มีความสมบูรณ์เรียบร้อยอย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับของเพื่อนๆหรือของเราเองก็ได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจริงๆในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราต้องทำไมครับดูในเรื่องของมุมมองแล้วก็เทคนิคในการนำไปประยุกต์ใช้ให้ได้นะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของความรู้พื้นฐานนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมภาษา Python ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเลยนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ